ถ้าเริ่มต้นอย่างที่ทำแปลงนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็น คือสุดแล้วแหละมันไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยก็คือ ก่อนที่เราจะมาทำแปลงนี้ไม่ใช่อยู่ดีเรามาทำเราลองผิดลองถูกมาเยอะทีนี้ปัญหาของชาวบ้านก็คือ ทั่วไปก็คือ น้ำไม่พอดินน้อย อุปกรณ์อะไรต่างๆไม่มีสักอย่างแล้วก็ยังติดหนี้อยู่ด้วย ลูกก็ยังเล่าเรียนอะไรอย่างนี้นี่คือปัญหาเราก็เลยเราจะถอยมาแล้วตอบโจทย์ตรงนั้นยังไงก็พื้นที่ตรงนี้เราก็มาคิดว่า พอเราจะทำอะไรลงไปเนี่ยอันแรกเลยก็คือตัววิธีคิดตัวจินตนาการเนาะตัวจินตนาการ ที่เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ก็คือเราอยากเห็นแปลงนี้เป็นยังไงคือหลายท่านที่ติดตามเราก็จับประเด็นเรื่องนี้ได้แล้วก็คือ ไม่ใช่ภาพฝันนะภาพจินตนาการนะถ้าฝันนี่มันเหมือนฝันหวยแล้วไม่ถูกก็แล้วไปนะอันนี้จะต้องเป็นนะภาพจินตนาการได้แล้ว พอได้แล้วบางคนก็อาจจะ ได้แล้วเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเพราะว่าทุกคนไม่มีความพร้อมเรื่องเงินทองอะไรต่างๆไม่พร้อมเมื่อไม่พร้อมทำไงให้ทำได้ก็คือหลังจากได้เสร็จปุ๊บได้จินตนาการเสร็จปุ๊บเราคำนวณเลยว่าที่ดินของเราเนี่ยถ้าเราจะขุดระหว่างเนี้ยจะขุดเนี่ยจะขุดหรือว่าเราปรับหน้าดินเนี่ย เราจะใช้พื้นที่ปรับเท่าไหร่ถ้าเราปรับที่นาลงเนี่ยเราต้องการมันลึกเท่านี้เพื่อให้ความพอดีของนามันพอดีใช่ไหมฉะนั้นเราควรจะลง15เซน20เซน25เซนแล้วแต่แต่ละคนไป แล้วทีนี้บริเวณเท่านี้มันจะได้ดินเท่าไหร่กี่คิวมันก็คูณด้วยตัวเลขไปนะแล้วก็คูณด้วยร้อยแล้วหารด้วยร้อยแล้วก็มาตั้งถ้ามาทำกันคูณเนี่ยมันจะดินเท่านี้จะได้กี่ตารางเมตรแล้วมันจะสูงเท่าไหร่แล้วมันได้พอใจเราไหม คือตัวเลขตัวนี้มันจะไม่เปลี่ยนมากอะคือถ้าเราคำนวณให้ดีก็เผื่อเหลือไว้สัก 15% เนาะจากพอดีไปก็จะพอแน่นอนทีนี้ถ้าคันคูเราต้องการเท่านี้ก็กะว่าดินเท่านี้จะเป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ถ้าไม่พอก็อาจจะเอาดินที่อื่นมาสมแต่ก็จะเอาเข้ามาน้อยเพราะเราคำนวณแล้วมันส่วนต่างแค่นี้ หลังจากเสร็จนั้นนะ ตัวนี้ภาพเราได้แล้วเอาเป็นภาพไอ้โครงสร้างหลักได้แล้วนะว่าจะมีคันคูเท่านี้ทีนี้คันคูเท่านี้มันกว้างกี่เมตรล่ะแล้วมันยาวกี่เมตรเราก็รู้อยู่ในนั้นแหละก็ย่อส่วนลงในกระดาษเลยว่ามันกว้างประมาณ12 เมตร12 เมตรเลยเราจะใช้ต้นไม้กี่แถวและตรงนี้มีถนนไหมมีถนนอยู่เท่าไหร่แล้วก็วัดออกไปเนาะจำลองเซนออกไปแล้วก็ ถ้าเหลืออยู่ด้านละ3 เมตรเนี่ย3 เมตรจะมีต้นไม้กี่แถวแถวละกี่ต้นระหว่างต้นเนี่ยกี่เซนก็วัดไปแล้วถึงจำนวนต้นทั้งหมดวาง พอวางเนี้ยแล้วก็ถ้าสมมติเราไม้ปลูกไม้ยางนา3 เมตร แล้ว2 เมตรตรงกลางไม้อะไรเราก็คำนวณไม้แล้วก็เราก็จะได้ชุดไม้นั้นออกมา ไม้กี่แถวเป็นกี่ต้นมันได้แล้วในตัวเลขของเรานะแล้วกล้วยล่ะจะใช้กี่แถวใช้กี่ต้นจากเนี่ยถ้าห่างกัน2 เมตรยาว40 เมตรก็ได้20 ต้นเนี้ยเราก็หารเราก็จะรู้จำนวนกล้วยก็เขียน แล้วมะละกอเท่าไหร่มะละกอจะห่างเท่าไหร่เรารู้อยู่คำนวณเท่านี้ก็ใส่ตัวเลขหลังจากนั้นเราก็จะได้ไอ้ หยาบๆมาตัวเลขพวกนี้มันจบนะแล้วท่อล่ะถ้าเราจะมีท่อ PVC จากนี้ไปมันจะมีกี่ท่อนเพราะท่อนหนึ่งมัน4ท่อนหนึ่งมันเท่าไหร่นะ4 เมตร4 เมตรเนี่ย4 เมตรเนี่ยมันจะมีข้อต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีทางหัวแยกไหมหัวแยกเนี่ยจะมีกี่ที่ถ้าว่าสายยางเนี่ย ม้วนมัน40 เมตรเราจะตัดเท่าไหร่20 เมตรเราจะตัดตรงไหนหัวต่อตรงไหนก๊อกเบาเนี่ยเราก็จดพวกนี้แล้วไล่มาให้ได้อยู่ในกระดาษ คือนอนทำอยู่3 วัน 5 วันก็ไม่เป็นไรตอนกลางคืนตอนเย็นๆก็ทำจนมันชัดอ่ะนะบอกว่าได้ครับพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็มาคำนวณเลยว่าสิ่งที่เราจะทำได้ตลอดเวลาอย่างเช่นท่อที่จะต้องเดินเพราะตอนนี้มันจำเป็นท่อเพราะว่ามันแรงเกินพิกัดแล้วความชื้นไม่มีเนาะยังไงก็ต้องมีท่อเนี่ยความหนาเท่านี้เราจะใช้ท่อชนิดไหนราคาเท่านี้ท่อรู้ราคาละ ทีนี้ถ้าเราซื้อไปอ๋อตอนนี้เราไม่มีเงินนะท่อนเนี้ย90 บาท85 บาท70 บาท120 บาท200 บาทเราก็ซื้อมา2ท่อนพอ2ท่อนเราก็จะรู้ในหัวแล้วจดลงไว้เลยมันเหลือกี่ท่อนไม่พอตอนนี้ข้อต่อได้พอหรือยังก็เอาข้อต่อมาห่อไว้ห่อไว้ท่อนก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แล้วข้อต่อเหลือ3 บาทข้อต่อตัวนี้อยู่5 บาทแต่วันนี้เรามี2 บาทไม่เอาเราเก็บเงินได้ครบอีก3 บาทเมื่อไหร่เราจะซื้อข้อต่อตัวนี้แหละมันก็จะมาคาอยู่ที่เราวางไว้สุดท้ายเราก็จะได้ของมาเราจะรู้สึกดีใจโอ้ยมันได้ถึงตรงนู้นตรงนี้ภาพพวกนี้ออกมาพอใกล้ๆฤดูการเพาะกล้าที่ว่าเราจะปลูกเนี่ยเราก็นับถอยหลังมาที่กล้ามะละกอกี่วันได้ปลูกเนี่ย พอได้หมดทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้เป็นเดือนที่ฝนอยู่แล้วก็ลองคุยกับหลังจากมีเงินที่มาแน่นอนว่าคุยกับแม่ครูดูว่าวันที่ 15 เมษายนคุณจะมาขุดให้ได้ไหมผมจะขุดประมาณเท่านี้บาทดินอย่างเงี้ยปีหน้านะแต่ทำสัญญานะวันนั้นห้ามบอกว่าติดงานอื่นเด็ดขาดเลยต้องมาวันนั้นเท่านั้น เพราะว่าเราจะได้กล้าต้นไม้ถูกว่าวันเสร็จเนี่ยวันนั้นจะเท่าไหร่ พออย่างนี้ปุ๊บมาทุกอย่างมันก็จะไปตามที่เราวางแผนไปเลยพอปุ๊บเข้าวันขุดก็ไปตามที่เรากำหนดเพราะว่าเรากำหนดแล้วแล้วท่อพอไม่พอเราก็รู้แล้วข้อต่อตรงไหนปุ๋ยคอกอยู่ตรงไหนเราเตรียมหาฟางเรามีเวลาตรงนี้เราก็เตรียมไว้ตามพิมพ์เขียวที่เราวางไว้เราเดือนไหนเราจะเตรียมอะไรมันจะได้ไม่ขลุกขลักมันจะไม่โอ้ตอนนั้นฟางเราไม่มีไอตอนที่ฟางเราก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่ถ้าเราวางไว้ปุ๊บมันจะบอกว่าเดือนนี้เราจะต้องทำอะไรปุ๋ยคอกจะต้องเตรียมเท่าไหร่มันจะง่ายอะแล้วมันจะเป็นระบบเลยมันจะไม่ลักลั่นไม่ใช่อยู่ดีๆ ฝนตกมาไอ้ใครมีกล้ามะละกอบ้างวะเนี่ย
อ่า
พอ2 วันไม่ไปหาไม่เจอเอ๊ะมีธุระอื่นกลับมาแห้งแล้วไปจ้อยสุดท้ายความคิดอ่อนลงคือไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปมันควรจะจบอยู่แค่นี้ในเรื่องนี้เนาะ
ซึ่งแปลงเนี้ยมันฉายภาพสิ่งที่พ่อได้คิดไว้เมื่อตอนเนี้ยที่พ่อพูดไปทั้งหมดนี่คือนี่เกิดภาพเลย
เพราะก็จะว่า ใช่ครบ 2 เดือน ใช่
มันเร็วเลยแต่ถ้าเมื่อ2 ปีที่แล้วพ่อยังตามหาท่ออยู่หาก้ามะละกอหาก้ากล้วยอยู่
เสร็จเลย
ไม่เจอภาพนี้แน่นอน
แล้วสุดท้ายดินก็แข็งนี่ไว้พอเราทำไม่ทันนานมันแข็งขุดก็ยากนะมันจะทำเร็วไม่ได้มันเพราะมันแข็งไปแล้วแต่ถ้ารถแมคโครลงปุ๊บเนี่ยเราเอากล้วยมากองไว้เอาท่อมากองไว้พอรถแมคโครไปตรงไหนเราก็เอาท่อตอกติดกันตอกไล่หลังไปเลยจนแมคโคร
อ่า
<laughs> อย่าเพิ่งเอามาด้วย คือมันทำได้เพราะเราเตรียมการเนาะจริงๆแล้วชีวิตมันควรจะเตรียมการแต่เราที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้ระบบของพวกชาวบ้านเราไม่ได้วางแผนพวกนี้เพียงแต่เดาว่าปีหน้าอ้อยน่าจะแพงปีนี้มันน่าจะคือมีแต่เดาจนฝังอยู่ใน
ครับ
นั่นแหละเลยทำอะไรไม่ได้เนาะ
ครับ
แต่ถ้ามาตรงนี้เราไม่พาหลับไหลอย่างนั้นก็ต้องตื่นขึ้นมาแต่ชีวิตใครชีวิตมันเนาะ
พ่อพาโดนดูเลย